มาดูเรื่องในแวดวงการสงฆ์กันบ้างนะครับ พระรูปนี้เนี่ยนะครับได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าตั้งตนเป็นจอมขมังเวทนะครับห่มจีวรนะครับแถมคิ้วก็ไม่โกนผม ก็ไม่ได้สั้นเหมือนพระนะครับแล้วก็พยายามที่จะเป็นพระหรือว่าเป็นพระจริงก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่ามีการปลุกเสกจะเป็นจอมขมังเวทมีการลงนะหน้าทองปลุกเสกเครื่องรางของขลังและมีพี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยเข้าไป ให้ปลุกเสกลงนะหน้าทองอะไรต่างๆนานาบางครั้งยังมีการถึงเนื้อถึงตัวหญิงสาวอีกด้วยนะครับซึ่งก็มีการ ฟ้องมาจากชาวบ้านนะครับเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าปฏิบัติตนไม่เหมาะสมเลยนะครับเป็นพระจริงหรือเปล่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับโดยกุฏิที่เขาอยู่อาศัยเนี่ยครับมีลักษณะเป็นเหมือนสำนักเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์นะครับและตัวเขาเองเนี่ยรับสักยันต์ลงหน้าทองปลุกเสกเครื่องรางของขลังที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับจากการตรวจสอบพบว่ามีผู้นับถือทั้งชายและหญิงเนี่ยต่างพากัน เข้าไปที่สำนักนะครับให้พระรูปนี้เนี่ยทำพิธีจำนวนมากและมีการถ่ายรูปลงโซเชียลด้วยนะครับอีกทั้งพบว่าในการประกอบพิธีเนี่ยกับคนที่มานะครับมีหลายครั้งที่ได้ใกล้ชิดแบบถึงเนื้อถึงตัวหญิงสาวด้วยนะครับโดยเฉพาะการแปะแผ่นทองลงบนร่างกายแม้กระทั่งบนเนินอกของหญิงสาวซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งอีกทั้งยังพบว่าบรรดาลูกศิษย์ที่เคารพชายคนนี้เนี่ยมักจะเรียกเขาว่าครูบาตอเต่านะครับทั้งที่อายุเพียงประมาณ20 ปีเศษเท่านั้นนอกจากนี้ชายที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์เนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยระบุนะครับว่าตนเองเนี่ย มีสถานะเป็นพระสงฆ์แล้วนะครับยังเล่น Facebook โซเชียลมีเดียเหมือนกับคนทั่วไปนะครับโพสต์ภาพถ่ายของตัวเองบางภาพเนี่ยดูไม่เหมาะสมไม่ใช่กิริยาของพระสงฆ์ที่สำรวมอีกด้วยนะครับนั่งชันเข่าข้างหนึ่งพร้อมกับสูบบุหรี่ยาเส้นระหว่างประกอบพิธีเนี่ยให้ดูขลังนะครับ เท่านั้นเนี่ยไม่พอชายคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นพระเนี่ย คิ้วก็ไม่โกนนะครับหนวดก็ไม่โกนพระสงฆ์ทั่วไม่เหมือนพระสงฆ์ทั่วไปครับจากการกระทำเนี่ยทำให้ชาวบ้านเชียงใหม่หรือว่าผู้ที่หวังดีต่อศาสนาพุทธเนี่ยเรียกร้องให้ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบหน่อยนะครับชาวเชียงใหม่หลายคนเนี่ยเขารับไม่ได้กับการกระทำดังกล่าวนะครับหากพบว่ามีความผิดเนี่ยก็ต้องลงโทษ หรือว่าเห็นไม่ดีเนี่ยก็ควรลาสิกขาออกไปเปิดสำนักอยู่ที่บ้านดีไหมนี่นะครับอย่ามาอาศัยผ้าเหลืองหรือว่าวัดกระทำการใดๆเลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าพระรูปนี้เนี่ยหรือวัดวัดนี้เนี่ยคือวัดไหนรู้ไหมครับ วัดเดียวกับที่เคยมีข่าวพระนั่งกินหมูกระทะครับคือวัดปันเสาในจังหวัดเชียงใหม่ครับและพระรูปนี้ก็เป็นหนึ่งในแก๊งของพระรูปพระนั้นนะครับที่นั่งกินหมูกระทะแล้วก็ดื่มเบียร์กันในศาลาวัดหน้าพระประธานนะครับนี่นะครับส่วนความคืบหน้าล่าสุดนะครับพบว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดปันเสาเนี่ยนะครับทางวัดเนี่ยทราบเรื่องแล้วครับยืนยันว่าภาพในโซเชียลที่เผยแพร่กันเนี่ยเป็นภาพบางส่วนของวัดเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดนะครับล่าสุดตอนนี้เนี่ยพระรูปดังกล่าวครูบาตอเต่าเนี่ยนะครับหายตัวไปจากวัดแล้วครับไม่ทราบว่าไปไหนนะครับหลังจากที่มีข่าวเผยแพร่กันเนี่ยนะครับ ไปฟังทางสำนักพระพุทธศาสนากันบ้างนะครับทาง คุณสิบประวรเนี่ยนะครับให้ข้อมูลว่า จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าวัดดังกล่าวเนี่ยคือวัดปันเสานะครับวัดเดียวที่เกิดเหตุกรณีพระ7รูปเนี่ยตั้งวงปาร์ตี้หมูกระทะดื่มเบียร์ภายในวัดหน้าองค์พระนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยลาสิกขาบทไปแล้วโดยรักษาการเจ้าอาวาสชี้แจงนะครับว่าพระดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่พระลูกวัดครับแต่มาขอจำพรรษาและมีเพื่อนมาเยี่ยมเยียนจึงทำท่าทางเหมือนทำพิธีลงหน้าทองและทำท่าทางต่างๆเป็นการล้อเล่นและถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งเมื่อทราบว่าทางเรื่องรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงในทันทีมีการกล่าวตักเตือนและก็ทำทันบนหากมีพฤติกรรมเช่นนี้อีกจะถูกขับออกจากวัดหรือต้องออกจากวัดทันทีหลังพ้นพรรษานะครับ ตรวจสอบแล้วครับเรื่องนี้เป็นเรื่องการเล่นกันนะครับมีการนำไปโพสต์ลงโซเชียลจึงเป็นเรื่องนะครับออกมานี่นะครับทางสำนักงานพุทธศาสนาชี้แจงอย่างนี้ครับต้องติดตามต่อไปนะครับโอ้โหวัดนี้วัดปันเสานี้เคสแรกคือพระ ตั้งวงปาร์ตี้หมูกระทะนะครับเคส2นี่พระ ตั้งวงเป็นสำนัก หมอผีครับทรงเจ้าเข้าทรงลงไสยศาสตร์ต่างๆนานานะครับโอ้โห ไม่เบาจริงๆครับข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ